สวัสดีค่ะ ท่ามกลางความคึกคักของเยาวราช มีวัดเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสงบซ่อนอยู่ วัดที่หลายคนอาจจะเคยเห็น แต่ไม่รู้เรื่องราว วันนี้จะพาไปสัมผัส วัดสัมพันธวงศ์ หรือวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เมื่อเดินเข้ามาสิ่งแรกที่สะดุดตาคือ พระอุโบสถ3ชั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการปฏิสังขรณ์ภายในพระอุโบสถมีพระประธาน2องค์ ด้านบนมีนามว่า พระพุทธนราสภทศพล องค์ล่างมีนามว่าพระพุทธศรีสุทธิสัมพันธ์ พระอุโบสถชั้น3เป็นพระอุโบสถ ชั้น2เป็นศาลาการเปรียญ ชั้นล่างอเนกประสงค์ วัดสัมพันธวงศ์เป็นวัดเก่า ไม่ปรากฏชื่อผู้สร้าง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์บูรณะปฏิสังขรณ์วัดสัมพันธวงศ์และทรงสถาปนาเป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามว่าวัดเกาะแก้วลังการาม เดิมเป็นวัดราษฎร์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในพื้นที่มีน้ำล้อมรอบ จึงถูกเรียกว่าวัดเกาะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร เพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสัมพันธวงศ์วรเดช พระบรมวงศานุวงศ์ผู้บูรณะปฏิสังขรณ์วัด พิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ท่านเป็นหนึ่งในแม่ชีผู้เป็นที่เคารพอย่างสูง เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ มุ่งมั่นในการเจริญสมาธิภาวนา มีความเมตตา ช่วยเหลือผู้คนด้วยความเมตตาเป็นหลัก มีความเชื่อศรัทธาว่าขอพรคุณแม่บุญเรือนประสบผลสำเร็จแน่นอน จะมาขอพรเรื่องการค้าขาย โชคลาภและความเจ็บป่วย วัดสัมพันธวงศ์ ตั้งอยู่ที่ 579 ถนนทรงสวัสดิ์ แขวงสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ไม่ไกลจากวัดมังกรมากนัก ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณ พระโพธิสัตว์กวนอิม ขอบคุณที่รับชมค่ะ